นี่ค่ะเพื่อนๆพบเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับฮานอยฮานอยวันที่ ยี่สิบห้า ศูนย์ห้า หกสาม ก่อนอื่นก่อนที่จะมาทำผลกันวันนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามไว้ให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะ เดี๋ยวเราขอย้อนมาดูของเมื่อวาน ของเมื่อวานนะคะ ของเมื่อวาน ปกติมาเจ็ด เจ็ด เก้า สาม หนึ่งที่ให้หนูให้เด่นไว้ก็คือเด่นเรามาเนาะเด่นเรามา เจ็ด เก้านี่คือตัวจับของเราแต่หนูไม่ได้จับไปให้เนาะ แล้วก็ฮานอยพิเศษ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ห้า สาม ก็ตัวจับเราเช่นเคย เด่นเด่นสองรองสามมาตัวรองเนาะ แล้วก็ฮานอย วี ไอ พี สามหกห้าศูนย์หก ของเรามาหกห้าข้างบนนะคะหกห้าเด่นหกรองเจ็ดมาตัวเด่นหก เด่นหกมาหกมาทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ สามหกห้าศูนย์หก อ่ะเรามาทำของวันนี้กันเลยแล้วกัน อันนี้ฮานอยปกติ ตัวตั้งของเราคือสองเจ็ด เดี๋ยวเรามาจับกันเลยนะคะ ศูนย์หนึ่ง หนึ่งหนึ่ง หกหนึ่ง สามตัว สี่หกสาม ห้าหนึ่งหนึ่ง ศูนย์หนึ่งหนึ่ง เราให้หนึ่งหนึ่งสองรอบเลยเหรอ สองเจ็ดห้า ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบที่จับให้เพื่อนๆก็ใช้ แปดตัวนี้จับเองได้เลยนะคะเดี๋ยวให้ เหมือนเดิม เด่นและรอง เด่นสี่ รองห้านะคะ เด่นสี่รองห้า อืม อันนี้ฮานอยเดี๋ยวฮานอย ฮานอยพิเศษ ฮานอยพิเศษนะคะ ฮานอยพิเศษจะออกก่อนใครเลย สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น ฮานอยพิเศษผลที่ได้เมื่อวาน เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ห้า สาม เด่น รอง เดี๋ยวเรามาหาผลกันเลยดีกว่า สองหนึ่ง สองสี่หกแปด หนึ่งสามห้าเจ็ด เลขเข้าไม่เข้ายึดที่แปดตัวนี้นะคะเพื่อนๆเลขเข้าไม่เข้ายึดที่แปดตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาหาผลกันเลย สองหนึ่ง สองสาม แปดห้า สี่หนึ่ง สี่สาม แปดเจ็ด หกสาม หกห้า ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบที่จับให้เพื่อนๆก็ใช้แปดตัวนี้จับเองได้เช่นกันนะคะ สองหนึ่งสี่ สี่สามห้า สี่หกห้า แปดแปดเจ็ด อ่ะเรามาหา เด่นสาม รองสี่นะคะ อันนี้เป็นฮานอยพิเศษนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวฮานอย วี ไอ พี ทำให้ให้ทำให้สามนอยเลยนะคะ ฮานอย วี ไอ พี เมื่อวานผลของฮานอย วี ไอ พี ก็คือ สามหกห้า ศูนย์หก มาหาผลกันเลย สองศูนย์ ศูนย์เป็นเลข ลบหนึ่ง เป็นเลขคู่จะต้องบวกหนึ่ง สอง สี่ หก แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ฮานอยพิเศษกับฮานอย วี ไอ พี ตัวเลขจะคล้ายกันนะคะแต่เลขเด่นจะไม่เหมือนกันเนาะ เห็นไหมคะว่าฮานอย วี ไอ พี และฮานอยพิเศษ ตัวจับเราเหมือนกันเลย เลขเข้าไม่เข้ายึดที่แปดตัวนี้นะคะเพื่อนๆเนาะเพื่อนๆไม่ชอบที่จับให้เพื่อนๆก็จับเองได้เลย สองศูนย์ สองหนึ่ง สี่หนึ่ง สี่หก หกสาม หกห้า แปดห้า แปดเจ็ด สามห้า ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบที่จับให้เพื่อนๆก็ใช้แปดตัวนี้จับเองได้เลยนะคะ เรามาหาเลขเด่นกันเนาะ เด่น รอง เด่นและรองของ วี ไอ พี เด่นศูนย์ รองหนึ่งนะคะ เด่นศูนย์รองหนึ่ง ฮานอย วี ไอ พี เด่นศูนย์รองหนึ่ง ฮานอยพิเศษเด่นสามรองสี่นะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบที่จับให้เพื่อนๆก็ใช้แปดตัวนี้จับเองได้เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ทันก็ค่อยๆเลื่อนดูเปิดดูได้เลยนะคะ วันนี้ขอ วันนี้ขอให้เฮงๆปังๆเงินเข้ากระเป๋ารัวๆนะคะ เดี๋ยวจะออกไปทำหวยลาว วันนี้หวยลาวก็มาด้วยวันจันทร์ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปและเป็นกำลังใจให้กันเนาะ มีอะไรคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ ว่าอยากได้ฮานอยพิเศษอย่างเดียวได้ไหม อยากได้ฮานอยปกติอย่างเดียวได้ไหม หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวจะทำให้เนาะ